สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม FC Online วันนี้เรามาอยู่กับ Battle Pass แบบ Standard นะครับผม ส่วนอันนี้ก็หมดวันที่ 13 เดือน 3 นะครับผมก็ยังเป็นของเดือนกุมภาอยู่นะ กุมภากุมใจหรือยังอ่ะแต่มันผ่านไปแล้ว แต่มึงโดนเท ถ้าโดนเท กดติดตามให้ด้วย แต่ถ้าไม่โดนเทกดไลค์ด้วยครับ ไปครับผม มา ซื้อ Battle Pass ก่อนอันดับแรกเลย ต้องซื้อถ้าไม่ซื้อไม่ได้ เนาะหลังจากดูพรีเมียมไปเป็นไงครับ ยับ ตอนนี้คือไม่มีส่วนลดแล้วนะ Battle Pass ทั้ง2 part นะ ตอนแรกถ้าซื้อ2 part มันจะลด 10,000 FC นะแต่อันนี้คือมันไม่ลดแล้ว นะครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ มาก่อนอื่นเราต้องรับก่อนนะ Battle Pass นี่นะครับผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว หน้านี้เรียบร้อย รับทั้งหมดครับผม Battle Pass แบบ Standard นะครับผม อันนี้อย่างอันเนี้ยคือการันตี 8 ชัวร์นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าให้2ใบ แต่ว่าไปลุ้นเอาอีกทีหนึ่ง6ถึง8ซึ่งให้ 8 การันตี 8 ไปเถอะก็จบแล้ว มา รอบนี้ผมขอ6ถึง8ครับ เพราะว่าพรีเมียมผมการันตี 8 ไปแล้ว มีไฟแลบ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  มาครับผม Battle Pass แบบ Standard นะครับผม แบบธรรมดานะ ไปครับผมพี่น้อง ไปดูยอดเงินนะครับผม BP ได้เท่าไหร่ครับ ว่าพรีเมียมได้ประมาณ 3-4 แสนนะ 3-4 แสน FC ถือว่าเยอะนะ สำหรับพรีเมียม หรือมันเท่ากันวะจำไม่ได้นะ หนึ่ง อันนี้ได้ประมาณกึ่งหนึ่งได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ ครึ่งหนึ่งของพรีเมียม100,000นะ ไอ้100,000 160,000โอ้อ่านยากวะ1 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน 106,000,000 ละ106,000,000นะครับผม ไปครับผม แพ็คนักเตะนะครับผม นักเตะที่ แพ็คนี้นะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่า มี6ถึง8แค่ ใบหนึ่งเองนะเอ้ยมี2ใบนี่หว่านี่มีปีละมาเล็ก3ใบเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมมีลุ้น <laughs> มีลุ้นลุ้นอะไรไม่รู้นะครับ ไปครับผมกับ หน้าเลมมาลิกค่าพลังเริ่มต้น102ครับ ไปครับ มีไฟไหม ไม่มีอะไรเลย แม่งไม่มีอะไรคือให้ต่ำสุดด้วยบวก6แค่ มาผมใบ2ครับผมมา102หน้าโฮมโก6ถึง8เนี่ย เมื่อกี้6อันนี้แม่งให้7ตามสเต็ป BattlePass ไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยครับ แค่ ไฟใหญ่ไม่มี อึดอาดด้วยคืออะไรวะ ทำไม มันสูงไปแล้วมันอืดอ่ะ ไม่ใช่แล้วป่ะ มา เอาหายการหายว่ะ ไอ้สองใบเนี้ย นี่คือใบพระเอกนะผมของ Battle Pass นะผมของ Standard นะ หน้า Home Go มีแค่2ปีเท่านั้นนะมี Home Go มี Return นะครับผมเป็น6ถึง8ค่าพลัง103นะครับแม่งให้103อยู่แล้วไปครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม GangEarthV2 ด้วยครับ ไปครับผมพี่น้อง ยืดอก ยืดอก 7มันเหลืออีกใบหนึ่งวะเอาไงวะ ถ้าแม่งท้าทายอำนาจขนาดเนี้ย เปิดแม่งเลย เนี่ยแหละ คนจริง Battle Pass Standard แค่ <laughs> ฟูวิก วาดี้ครับ6 7เฮ้ยเป็นอันนี้เป็นวาดี้เป็นนักเตะที่วิ่งเร็วอยู่ตัวหนึ่งนะ เข้า full team มิลานโนด้วยนะครับผมมิลานโนก็คืออะไร AC มิลานนั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ แบบยับเยินกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 นะจะถึง 1,000 subscribe แล้วนะครับผมช่วยอีกนิดนึง บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันที่คลิปหน้าครับ